ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบดื่มน้ำมะนาวตอนเช้านะครับเพื่อดูแลสุขภาพนะเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องคั้นนะมะนาวน้ำผลไม้นะน้ำส้มเนี่ย นะแบบนี้นะ หรือจะเป็นแบบบีบนะให้เราใช้ช้อน นะครับ ช้อนสแตนเลสนะสั้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับกดแบบนี้เลยนะกดเข้าไปครับเพื่อนๆ กดเข้าไปครับ จิกเข้าไปจิกเข้าไปรอบๆก่อนนะเพื่อน จิกเข้าไปรอบๆก่อน ครับจิกเข้าไปรอบๆก่อน แล้วก็ค่อยบีบเข้าไป อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับออกกำลังกายแขนนิ้วนะฮะ ค่อยๆบีบเข้าไปครับ นะอันนี้เป็นมะนาวแป้นนะฮะแบบไร้เม็ดนะเพื่อน อืมแล้วก็บีบอย่างนี้นะครับ ถามว่าได้ไหมเพื่อนมันก็ได้ระดับหนึ่งนะ นะนี่ฮะ กดรอบๆนะกดด้านข้างไป นะเรากดกดเข้าไปด้านข้างนะครับ อ่ะกดเข้าไปอย่างนี้ อ่ะแล้วเราลองมาลอง ใช้เครื่องดูดิว่ามันแห้งไหม อ่ะดูดิว่ามันแห้งไหม ออกมาหน่อยนะเพื่อน ก็ออกหน่อยนึงนะครับ ก็แห้งนะนิดเดียวนะนิดเดียวนะ ลองดูเครื่องนี้ ถามว่ามันแห้งจริงไหมลองดู นะ โอ้แห้งครับเพื่อนนะ อ่ะไม่มีน้ำออกมาเลยนะ ก็ถือว่าช้อนเนี่ยแค่ช้อนนี่ก็โอเคแล้วเพื่อนนะ โอเคนะเพื่อนนะ สุดยอด ครับหลังจากที่เราใช้ช้อนนะบีบน้ำมะนาวไปแล้วนะครับเราก็ได้ปริมาณที่ นะเยอะเลยนะเพื่อนนี่ใช้ช้อนนะนี่ผมแยกออกมาแล้ว อันนี้เราจะมาอันนี้ไม่มีแล้วนะเพื่อน อ่านี่ผมจะใช้เครื่องนะ ลองบีบดูนะเพื่อนนะว่าจะ อ่าออกดีไหมนะครับ ใช้เครื่องนะอ่า ดูนะ อ่าดูนะเพื่อนนะ ว่ามันจะออกดีไหม ใช้แรงเยอะนะเพื่อนตัวนี้ นะ ใช้แรงเยอะครับ ถ้ามันไม่ถูกด้านนี่น่าจะไม่ออกนะเพื่อน ยากครับตัวนี้ยากยากยาก บีบยากครับตัวนี้ ต้องใช้แรงครับเพื่อนนะ นะ อ่าใช้แรงครับแต่ก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะเพื่อน ลองมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดู คือสองอย่างนี้ต้องใช้แรงนะ โอ้ ยากด้วยเพื่อนนะ ยากยาก ออกมานิดเดียวนะครับ ลองใช้ช้อนเสริมเข้าไป อือหือพอใช้ช้อนนะเพื่อนนะออกอีกครับ เห็นไหมฮะ อือหือ เอาไปมาสู้ช้อนไม่ได้นะเพื่อนนะ อือหือ โอเคครับ อ่ะรอ แล้วแต่เพื่อนพิจารณาดูครับว่า แบบไหนมันดีกันนะโอเคนะเพื่อนนะ โอเคครับสุดยอดครับเลือกใช้กันดูครับเพื่อน